สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำน้ำกาแฟอเมริกาโน่น้ำส้มนะครับ เป็น กาแฟผสมน้ำส้มนะครับ กาแฟที่ใช้เป็นกาแฟสดนะครับ ส่วนน้ำส้มที่ใช้ก็เป็นน้ำส้มสดเช่นเดียวกันนะครับ วิธีการทำก็คือเราต้องเตรียม น้ำส้มสดนะครับ ปริมาณน้ำส้มสดที่ใช้นะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร นะครับ ตรงนี้สามารถเพิ่มหรือว่าลดก็ได้ตามความเหมาะสมนะครับ ส่วนกาแฟ เอสเปรสโซ่ที่เราใช้นะครับ ถ้าเป็นกาแฟสดก็ใช้เอสเปรสโซ่มาเลยนะครับ ให้กด ปริมาณกาแฟสดอยู่ที่สามออนซ์นะครับ หรือประมาณ เจ็ดสิบมิลลิลิตร นะครับ กดมาเตรียมไว้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการเพิ่มน้ำเชื่อมนะครับ กับตัวน้ำส้มสดนะครับ เพื่อที่จะให้น้ำส้มสดมันอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็กาแฟมันจะเป็นชั้นอยู่ข้างบนนะครับผม ตรงนี้ ถ้าเกิดน้ำส้มมันหวานอยู่แล้ว หรือว่าเขาไม่ต้องการน้ำส้ม หรือว่าไม่ต้องการความหวานเลยก็ไม่ต้องเพิ่มไปก็ได้นะครับ ปริมาณความหวานน้ำเชื่อมที่พอดีนะครับ อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้ามิลลิลิตร นะครับ ตรงนี้จะเพิ่มหรือว่าลดก็ได้ หรือว่าจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แก้วที่ใช้นะครับ แก้วขนาด สิบแปด ออนซ์นะครับ ก็ปริมาณนี้ สามารถใช้ได้ทั้งแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ แก้ว สิบหก ออนซ์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ น้ำแข็งที่ใช้นะครับ จะเป็นน้ำแข็งหลอดเล็กโม่นะครับ หรือว่าเป็นน้ำแข็งหลอดเล็กธรรมดาก็ได้นะครับ ใส่ให้เต็มแก้วเลยครับ จะน้ำส้มจะอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วเราก็เทกาแฟไปข้างบนนะครับ หกนิดนึงนะครับ ทีนี้เราก็จะได้น้ำส้ม กับกาแฟนะครับ กลายเป็น น้ำกาแฟอเมริกาโน่น้ำส้มนะครับเติมน้ำแข็งให้เต็มนะครับ แล้วก็ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟนะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ อเมริกาโน่น้ำส้มแล้วครับ สำหรับราคาการขายนะครับ ก็แล้วแต่ความเหมาะสมแล้วแต่พื้นที่ของร้านนะครับ ทางร้านเอง ทางร้านของผมเองก็ขายอยู่ที่แก้ว ห้าสิบบาทนะครับ ก็ราคาตรงนี้สามารถยืดหยุ่นได้นะครับ เราก็สามารถอาจจะปรับเพิ่มหรือจะปรับลดได้แต่แล้วแต่บางพื้นที่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ วิธีการทำกาแฟอเมริกาโน่น้ำส้มนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการให้ทำเมนูเมนูไหนก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ